สวัสดีครับ Prime Sports นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวรองเท้า ASICS นะครับ เป็นรุ่น ASICS GEL NETBURNER BALLISTIC 3 GS นะครับ รองเท้ารุ่นนี้ทำเฉพาะเด็กกับผู้หญิงเท่านั้นนะครับนะฮะ ก็จะมีตั้งแต่ไซส์เล็กนะครับ 19 เซนนะครับ ไปจนถึง 26 เซนนะฮะ ก็สำหรับสาวๆ แล้วก็เด็กๆนะครับนะฮะ จะไม่เป็นยูนิเซ็กนะตัวนี้นะครับ สีเขาก็เลยออกมาจะสวยๆ น่ารักน่ารักหน่อยนะ ส่วนตัวนี้จะเป็นสีขาวมิ้นท์นะครับ ก็จะมีสีฟ้า สีดำนะครับ สีขาวมิ้นท์อะไรเงี้ยนะฮะ นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวรองของตัว Net Burner นะครับ ตัว Net Burner เขาจะใช้ไฟโฟมผสมเจลนะครับ แต่ตัวนี้ใช้เจลนะครับ ส่วนโฟมนะครับ โฟมเนี่ยนุ่มอยู่แล้วนะฮะ นะครับ ตัวนี้เป็น ASICS JP นะครับ ของญี่ปุ่นนะฮะ นะครับ รองเท้ารุ่นนี้นะครับ เน้น support เน้นความนุ่มนะครับนะฮะ เน้นความนุ่ม เน้น support นะครับ ตามตระกูล Net Burner อยู่แล้วนะฮะ Net Burner เขาจะเน้นนุ่มอยู่แล้วนะครับ มาดูเซตพื้นกันนะ เซตพื้นก็ non marking นะครับ ส่วนตัวที่รองรับอุ้งเท้าเนี่ยที่มันควรจะมีเนี่ยนะครับ ตรงเนี้ยเป็น hard rubber นะครับ ตรงกลางเนี่ยเห็นไหมนะฮะ ตัว hard rubber เนี่ยไปใช้ในตัว V Swift นะครับ ซึ่งเป็นตัวท็อปของ ASICS นะครับ แล้วตัว hard rubber ก็นำมาใช้กับตัวนี้ด้วยนะฮะ นะครับ โฟมชั้นกลางนุ่มมากนะครับ เนี่ยผมกดให้ดูนะฮะ เนี่ยนะครับนะโฟมชั้นกลางเห็นจะเป็นร่องๆขีดๆอย่างเงี้ยมันจะยืดหยุ่นมากกว่าโฟมที่มันเป็นตันๆนะครับมันถึงทำให้รองเท้าตัวนี้มีความนุ่มและความเด้งมากนะครับ แล้วระบบรองรับแรงกระแทกด้วยเจลนะฮะ ตัวโฟมนะครับยังมีเขี้ยวขึ้นมานะครับ กันหน้าเท้าพลิกกันข้อเท้าพลิกดีมากๆเลยนะฮะตัวนี้นะครับนะฮะก็ตัวนี้ก็เน้นความปลอดภัยด้วยนะ เพราะว่าเด็กกับสาวๆเนี่ยส่วนใหญ่ข้อเท้าจะพลิกบ่อยนะครับ อย่างตัวเนี้ยนะครับจะมีโฟมเนี่ยช่วยดันอุ้งเท้าด้านในด้วยนะครับ บางคนเท้าพลิกด้านในนะเท้าล้มด้านใน ตัวนี้มันจะช่วยพยุงไว้ให้นะครับ ไม่ให้เท้ามันพลิกด้านในด้านนอกนะฮะตัวนี้แล้วมันยังช่วยรองรับเส้นกลางฝ่าเท้าด้วยนะครับ ที่มันจะไปเกิดรองช้ำแล้วก็เจ็บ เข่าเจ็บหลังได้นะ ส่วนตัวที่ใช้ลากเท้านะครับสำหรับใครที่เอาไปตีแบตนะครับ ก็จะเป็น PU นะครับตัวนี้นะฮะ ส่วนหน้าผ้าเนี่ยก็จะเป็นยางเลยนะครับ เพราะ Net Burner ตัวท็อปเนี่ยเขาก็จะเป็นยางเหมือนกันนะ ตัวนี้ก็ให้มาเป็นยางเหมือนกันนะครับนะฮะ ส่วนบางคนเนี่ยใครชอบนิ้วทะลุตรงนิ้วก้อยนะ Net Burner ตัวนี้มัน ให้ตัวแถบยางมานะครับ ยาวเลยนะครับ ส่วนรองเท้านะครับมาเย็บตัวตรงส้นเท้านะฮะนี่แหละนะครับ ก็เป็นยางนะครับ ทนนะฮะรุ่นนี้ทนนะครับนะฮะ เป็นรองเท้าที่ เป็นตัวรองก็จริงนะครับ แต่ว่าวัสดุที่ให้มาเนี่ย บางทีดีกว่าหลายๆยี่ห้อด้วยนะครับ ดูนะครับ สีมันก็น่ารักด้วยนะครับนะฮะตัว insole มันนะครับก็ให้ insole แบบ กันลื่นมานะ เดี๋ยวผมเอาออกให้ดูนะครับ เนี่ย insole กันลื่นแล้วก็ตัว insole เนี่ยนะครับ มันจะให้มาเป็นโฟมนะครับ เป็นโฟมเหมือนโฟมรองรับแรงกระแทกนะครับนะฮะมันก็จะนุ่มหน่อยนะครับ แล้วก็รองเท้าตัวนี้นะครับ ก็จะเหมาะสำหรับสาวๆที่ต้องการรองเท้าที่ support ดีๆนะครับ สีน่ารักน่ารักราคาไม่สูงมากนะครับ ตัวนี้นะฮะแต่การ support ยังดีเยี่ยมอยู่นะครับ ทั้งพื้นโฟมเองนะครับ แล้วก็ตัวเจลเองเนี่ยตระกูลนี้นุ่มอยู่แล้วนะครับ แล้วก็น้องๆนะครับที่ต้องการรองเท้า support ดีๆนะครับ เพื่อยืดอายุการใช้งานของกล้ามเนื้อข้อต่อนะครับ ไปจนถึงโตเลยนะครับนะฮะรักษามันไว้นะครับรองเท้าดีๆเนี่ยจะช่วยรักษาร่างกายถนอมร่างกายไว้นะฮะนะครับ ตัวนี้แนะนำเลยนะสาย support จริงๆนะครับ ตัวนี้นะครับก็ใครสนใจนะครับ ก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ ที่ Prime Sport วันนี้ขอจบการรีวิวนะครับ ASICS GEL NETBURNER 3GS แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ